สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr01 Channel มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย แกงบักหอยครับ อ่อมบักหอยใส่ผักกะแยงบ้านเฮาครับผม มาครับผม อ่อมบักหอยครับ อ่อมหอย อ่อมหอย ภาษาใต้เขาเรียกอะไรวะ แกงหอย ไม่ใช่แกงคั่วนะ ไม่ใช่แกงคั่วหอยขมนะ อ่อมบักหอยอีสานครับ ใส่ข้าวเบือ ใส่นั่นใส่นี่หลายอย่างพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ มีแจ่ว มีมันต้ม มีสะตอ ต่อสะตอก็เอาไว้หลายวันเขาจะเหี่ยวหมดแล้วเนาะ หมดแล้วครับเนี่ย หมดแล้ว แต่ข้างในเขายังกินได้เนาะ เขาดูเหี่ยวเฉยๆ แต่เขายังสด อันนี้มะเขือ อันนี้บักต้องที่น้องไปขึ้นมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง มาครับ ทานข้าวด้วยกัน พ่อน้องๆ กินหมดทุกคนแล้วเหรอ ผมยังไม่กินข้าวเช้าเลย เที่ยงละ กินข้าวก่อน หิวข้าว เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วยังไม่กินข้าวเช้า คิดดู กินข้าววันละหนนี่ เลี้ยงง่ายครับ ใครจะเอาไปเลี้ยงก็ติดต่อมาครับ ลุงเนตรไม่เปลืองครับ การกิน <laughs> กินจนชินแล้ว กินข้าววันละหน เนี่ยฮะ อ่อมบักหอย โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดเลย มาแล้วพี่น้อง โอ้ ลืมติบข้าว ชวนเพื่อนกินข้าวแต่ไม่เอาติบข้าวมาเนาะ โอ้ ประเด็น สวยพี่สวยแต่งหนึ่ง บ๊ายบาย มาแล้วติบข้าว มาครับท่านผู้ชม ข้าวเหนียวมา แกงหอยพร้อม น้ำพริกพร้อม ผักพร้อม ลุยสิครับ รออะไร เดี๋ยวดูข้าวก่อน ข้าวยังไม่ได้แช่ข้าวไว้หรือเปล่าวะ ข้าวเหนียวเราต้องแช่ไว้ก่อนเนาะ โอ้ ข้าวยังพอได้กินอยู่ โอเคครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม trnr01 Channel อย่าลืมเด้อ ฝากท่านผู้ชมติดตามหน่อยพี่เสือ ติดตามพี่เสือหน่อยครับ